หมูกระทะว่าเด็ดแล้วแต่บรรยากาศร้านนี้เด็ดกว่าใครยังไม่เคยมาลองที่นี่แนะนำให้มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาชิลกันที่สอหมูกระทะร้านหมูกระทะที่ไม่ได้มีดีแค่อาหารแต่ว่าบรรยากาศเนี่ยคือดีเกินต้านพิกัดร้านเนี่ยจะตั้งอยู่ที่หน้าเมืองซอย1อำเภอเมืองฉะเชิงเทราเปิดตั้งแต่4โมงเย็นไปจนถึง4ทุ่มบรรยากาศภายในร้านเนี่ยจะเป็นบรรยากาศแบบนั่งชิลมีบริการสั่งอาหารออนไลน์ด้วยนะใครอยู่บ้านก็สั่งได้จะเป็นแบบย่างให้พร้อมทานสะดวกสบายสุดๆวันไหนอยากนั่งชิลหรือว่าเหนื่อยๆเนี่ยอยากหาอะไรอร่อยๆกินต้องมาที่นี่เลยค่ะพนักงานต้อนรับหล่อเวอร์ชุดหมูกระทะที่นี่เริ่มต้นแค่ 199 บาทเท่านั้น แต่ว่าวันนี้เรามากันหลายคนก็เลยจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลยจ้า ที่ร้านนี้เขาใช้ถ่านอัดแห้งร้อนแรงร้อนนานไม่ต้องห่วงว่าจะมอดไววัตถุดิบสดใหม่เนื้อหมูเด้งๆผักคือกรอบสดใหม่คือดีเลยแหละ น้ำจิ้มรสเด็ดเผ็ดพอดีหอมกระเทียมเตะจมูกสุดๆ แล้ววันที่แอมไปเนี่ยเป็นวันเสาร์ค่ะเขามีดนตรี folk song มาเล่นให้ฟังด้วยนะนั่งกินหมูกระทะไปฟังเพลงเพราะๆไป feel โคตรดี ถ้าสั่งมาเป็นชุดแล้วไม่พอเนี่ยก็สามารถสั่งเพิ่มเป็นจานแบบนี้ได้นะ ที่ร้านเนี่ยเขามีน้ำเก๊กฮวยมีฟองจัดโปรเด็ดๆทุกวันสามารถเข้ามาดูกันได้ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบทานของทอดนะคะ ที่ร้านเนี่ยเขายังมีของทอดไว้ให้ทานเล่นเพลินๆด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายนักเก็ตลูกชิ้นซาลาเปาทอดลาวาไข่เค็มคำแรกคือละลายคำสองคืออยากเบิ้ลอีกเลย เห็นแบบนี้แล้วหิวกันแล้วใช่ไหมล่ะสอหมูกระทะร้านที่ไม่ได้มีดีแค่หมูไปลองกัน